วันอังคารที่ 2 พฤศจิกายนนี้จะมีการประชุมสุดยอดระหว่าง2ประเทศใหญ่ของยุโรปครับนั่นก็คืออังกฤษกับฝรั่งเศส และเป็นการประชุมสุดยอดที่คนจับตามองมากเพราะว่ามีการประกาศล่วงหน้าแล้วว่าจะมีการจับมือกันทางด้านความมั่นคง ใครจะเชื่อครับย้อนไปประวัติศาสตร์อังกฤษกับฝรั่งเศสนั้นเป็นคู่รักคู่แค้นกันมาตลอด ทุกวันนี้ก็ยังหมั่นไส้กันอยู่นะครับ ถ้าถามคนอังกฤษพูดถึงฝรั่งเศสก็จะบอกว่าโอ้เป็นประเภทที่ดีแต่พูด มีแต่ความจองหอง เนื้อหาไม่ค่อยมีถามคนฝรั่งเศสพูดถึงอังกฤษก็จะบอกโอ้อังกฤษนี่ ไม่ไหวหยิ่งยโส จริงๆแล้วเนื้อหาก็ไม่มีเท่าไหร่หรอก แต่ทั้งสองประเทศตอนนี้ยอมจับมือกันเพราะว่านายกรัฐมนตรีเดวิดแคเมรอน ตัดงบประมาณกลาโหมถึง 8% เพราะว่าเศรษฐกิจย่ำแย่มาก และ ดุลติดลบทั้งงบประมาณ และเงินสำรองนี่มีปัญหาหนักหน่วงฝรั่งเศสก็เจอปัญหาคล้ายกันประธานาธิบดีซาโกซี ก็จำเป็นต้องตัดงบประมาณสำหรับ ทางด้านการทหารลง สองผู้นำก็เลยกระซิบกันครับว่าเอ๊ะเรามาจับมือกันได้ไหมเรื่องของ ทหารการฝึกร่วมกัน เรื่องของการที่จะแม้กระทั่งซื้ออาวุธเนี่ยก็มา ต่อรองกับผู้ที่ขายให้เรา ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าทำยังไงให้ผู้นำทางการทหารของเราเนี่ยได้ประสานกันอย่างใกล้ชิด ถ้าทำอย่างนี้จริงเนี่ย ทั้งโลกจะต้องหันมามองเลยนะครับว่าอังกฤษกับฝรั่งเศสเนี่ยกำลังจะรวมชาติกันทางด้านการทหารหรือเปล่า น่าแปลกใจครับว่าสองประเทศที่มีความหยิ่ง มีความถือว่าศักดิ์ศรีตัวเองเข้ามาก่อนนั้นยอมทำในสิ่งที่ปกติที่แล้วทำไม่ได้การทูตเนี่ยเจรจายังไงก็ไม่สำเร็จเท่ากับปัญหาเศรษฐกิจครับพอปากท้องมีปัญหาแล้วก็เรื่องที่เป็นประวัติศาสตร์ที่เป็นปัญหาเก่านั้นก็หายไปได้ จำได้ไหมครับว่าถ้าดูตัวเลขของทั้งสองประเทศเนี่ย งบประมาณ รายจ่ายทางการทหารสองประเทศนี้รวมกันเท่ากับครึ่งหนึ่งของยุโรปทีเดียวนะครับฉะนั้นถ้ารวมกันแล้วถือว่าเป็นยักษ์ใหญ่อยู่แล้วสองก็คือว่า 45% ของ งบประมาณยุโรปทั้งหมดเนี่ยมาอยู่ใน2ประเทศนี้3คือ 70% ของงบพัฒนางบวิจัยทางด้านการทหารนั้นก็คือ2ประเทศนี้ พูดง่ายๆก็คือว่า2ประเทศนี้คุมกำลังทางด้านความมั่นคงของยุโรปทั้งหมดยกเว้น เรื่องอาวุธนิวเคลียร์ครับที่ทั้งผู้นำทั้งสองคนเนี่ยยืนยันแล้วว่า ยังไงยังไงเรื่องอาวุธนิวเคลียร์ที่ต่างคนต่างมีนั้นก็จะไม่มารวมอยู่ในศูนย์บัญชาการเดียวกันแน่ไม่ใช่ว่าผู้นำคนหนึ่งกดปุ่มนิวเคลียร์จะระเบิดทั้งสองประเทศหรือว่าไปยิงศัตรูเขาตุของอีกคนหนึ่งได้เป็นอันขาด แต่นี่ก็ไม่เคยปรากฏในประวัติศาสตร์ครับที่สองประเทศยักษ์ใหญ่ขนาดนี้เนี่ย จะมาจับมือกันว่าเรื่องงบทหารนี่เรามาประสานกันหน่อยเถอะเพราะว่าในเอกสารสมุดปกขาวของรัฐบาลเดวิดแคเมรอนล่าสุดออกมาบอกว่า อังกฤษยังจะเป็น global player ยังจะเป็นตัวละครสำคัญในระดับโลกไม่ใช่เป็นประเทศที่พอยากจนเศรษฐกิจมีปัญหาแล้วก็จะลดบทบาททางด้านการทหารและการทูตทั้งสองประเทศก็ต้องการที่จะยังสยายปีกตัวเองอยู่ปีกข้างเดียวไม่พอขอยืมเพื่อนทั้งสองคนจะได้ร่วมกันสยายปีกคอยดูครับว่าสองยักษ์ใหญ่นี้จับมือกันแล้วทั้งโลกจะสะเทือนหรือไม่